บายบาย
อ่ะ good night ดิ เฮ้ยเสียงอะไร
ฟ้า
ฟ้าอะไร ฟ้าอะไร
ฟ้าเดีย
ฟ้าร้อง ใช่ป่ะ
อะไร
คุณคุณนี่อะไรตอนนี้ทำไมฝนตกใช่ป่ะ น้ำหอมจะไปนอนแล้วใช่ไหมคะ Good night นี่ Good night Good night นะ Good night นะบ๊ายบาย Good night นะ ไอ้อย่า ว้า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 อือ อือ ว้า ฮะ ไดโนเสาร์ใช่ ลายไดโนเสาร์เนี่ย
ดอกไม้
มีดอกไม้ด้วย
ดอกไม้
Good night ไหนส่งจูบดิ Good night ดิ Good night อ่า เอ้ย